สบายดียามเช้าครับสวัสดีพี่น้องครับ เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้า ตลาดนัดวันศุกร์ครับตลาดเช้าวันศุกร์อำเภอโพไซ อุบลราชธานี ไอ้เบิ่งแม่ค้านั่งปอกหน่อไม้อยู่นี่ ให้เบิ่งนำเด้อบ่เคยเห็นหยังหน่อไม้ <laughs>
แหนงหน่อยหลายหนาวมันบ่ใหญ่
เขาเจ้าเอิ้นแหนงมันเด้อครับจังซี่หน่อไม้อิหยัง
ไม่เลี้ยงค่ะ
โอ้หน่อไม้เลี้ยงแต่ว่าแหนงมันมันเลยน้อย
เอาจักถุง
แหนงหน่อไม้ แม่ใหญ่ คือได้แนวมาเสียบบางงานหลายแนวแท้ มีแต่แนวมาเสียบบางงานหลายแนวแท้ <laughs> ไปพูนไปทางอื่น มาแต่พุ่นมาแต่นครพนมพุ่น ยังขายคือเก่าผู้บ่าวมันยังนะเสือกบ่าวบ่หั่น อีหลี ปาด บ่ซ้ำจักเมตรบ่าวเจ้าสองเมตรพุ่นบ่ โอ้มันสิบ่พาคนลอยบ่น้อบ่น้อ
ความต่อแขนในบาทเหมือนเหลืองหัน
บ่ <laughs> คนมักบ่าว เช้ามื้อนี้ครับอาหารบ้านๆอาหารตามฤดูกาลคือเก่าอิหยังก่อนนี่มันหานาที มันหานาทีมันสิบนาที หมากกระบก จังสิมาเบิ่งนำ ไป พาเลาะพาชมเบิ่งบรรยากาศ อาหารพื้นบ้านแนวกินบ้านๆ
นาฬิกาอยากได้เครื่องคิดเลขไปใช้อยากเปลี่ยนทานเลข
ปลาย่อนปลาตองกาย
ก็แวะเอามาใช้บริการรถพี่น้องนะครับเนาะเอามาประจำ
โอ้ปลาย่อนใหม่ๆเลยเนาะ
มีสินค้าดีๆมาบริการให้ครับ
ปลาหอยขัวเรา
ทุกนัดทุกนัด
อันนี้หอยขัวอีหลีครับ หอยขัวหอยขัวหอยสะพาน
สินค้านำ นะครับเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องนะครับที่ผ่านไปผ่านมา
บรรยากาศยามเช้าป๊าดที่โทพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อากาศหนาวคือเก่าครับอากาศหนาวบ้านเฮา ตื่นมายังมาเช้าหนาวหนาวเลย น่าจะประมาณอยู่ สิบสาม สิบสี่องศาไหมโอ้สิบหกองศาครับ สิบหกองศาแดดเริ่มออกแล้ว
เอาไว้ในไม่ยาก
ผักนางอ่างหญ้า หมากโลห้าสิบตัวนี่
เขาซื้อมันจะผักไก่
โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาทบ้านเราแปดสิบไปซื้อ
บ้านเฮาแปดสิบ เครื่องโลก็ได้บักหลายนะอีเมียเราเครื่องโลบ่หั่น
คืออยู่หาน
โอ้
ลืมพิษแหละ
ผิดแล้วแล้ววะบ่ผิดดอกเขียวเบิดก็มาซื้อใหม่ เขียดอีหยังจังซี่
เขียนโม่บ้านเฮา
เขียดโม่บ้านเฮา
เออ ซื้อน้ำยายแน่
เขียดโม่ เขียดโม่อีหยังเนี่ยบุนี่
กระปูดอง
อีหยังก็กระปูดอง มันหยังตัวนี้นะมาจอบมาซ่อมบางของแปลกๆแบบผมอ่ะ
เผือกเผือก
โอ้เผือกบ่แปลกดอกมันหัวมันแปลกคือซื่อสัตย์ <laughs> มาเบิ่งก็เด้อวันนี้เด้อจังสิมาเบิ่งนำเด้อ รอเขาในก่อน มันห้านาที มันห้านาทีครับแล้วก็สิเป็นผักกระเดา โอ๊ด
กระดาวมาละทีครับ
มื้อนี้มาหอละศพเสพงานหลายอย่างเนาะ <laughs> จักสิฟังทางใด โอ้ย เฮ็ดหยังกันเนาะทางนั้นเนาะ
นวดเป็นนวดเอง
เป็นเป็นหมอปัวหมอนวดพร้อมซะบ่
ประสาทไม่ละเอียด
โอ้หมอเส้นหมอเอ็นตัวอีแม่ข่อยนี่ มากอีหยังก่อนนี่
บักนาวเลย
ฮะ
บักนาว
บักนาว สร้างว่าแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย ต่อคิวได้อยู่บ่ <laughs> ว่าจะแม่นคัก
นี่ดิ เศร้าหยอดข้าวก็ได้
บ่
นี่เด้ยายลี
โอ้ย
ประจำวันศุกร์
เพิ่นขายของไปนำนวดไปนำ
แม่ป้าแม่ป้าก็จะถ่ายไปก็เห็นเรานางขายอยู่
เพิ่นก็สิเห็นแหละว่าเป็นหมอเส้นหมอเอ็นแล้วว่านี่ คักก็เด้อว่านี่บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ได้เซาแล้วเด้อบาด โอ้ยอีแม่ข่อยอีหยังแม่กระแตบ่
กระเต
อืม กระแตจิ้งหรีด
สิปลางางได้เขาไปกินสมบัติ
มีเบิดซุแนวเด้อบ้านเฮาอยากกินหยังก็ได้กิน สำบายดีอีแม่ได้หยังมาขายเนี่ยน่ะ
หาเจ้า
แนวนี้มันลวกได้อยู่บ่นี่
นี่มันจะลวกได้พักกระจอดนี่
บ่ ผักกระจ้อนนี่บ่ลวก อันนั้นผักหม เขียวผักมือลวกกินกับหนึ่งปลานี่นะ
เอาพักกระจอด
ไม่ใช่ล่ะแล้วเอาแบบใดมาเลือกเอานี่บ่
หนึ่งหวานเลยนี่
บ่มาเท่าใดนี่
มาละสิบ
สิบบาทอันนี้เด้
สิบ
เอาพูละสิบ
ผู้นี้จะควบจะควบแล้วตอนจะมาถ่าย
ได้ละละปลาน่ะเสียมื้อหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งกินได้ลูกนี่
ครับเสียมื้อหนึ่งแม่นผมได้ปลาหนึ่งล่ะ
นี่เอาอันเดียวนี่ตี
เอาอันเดียว
ไม่ถึงพ่อหนึ่ง
พอละมื้อนี้
หนึ่งบ้านร้านนี่พักบวน พักบวนนี่จะไปสุดมัน
กะหล่ำบ้านเฮาบ่นี่
แม่จ้ะ
ขายเท่าใดนี่หัวเท่าใด
แม่ผูกสามสิบนะ
สามสิบบาทปลูกเองกะหล่ำบ้านเฮา
แม่ จ้าสิบบาทจ้า
ผักกะเดาผักบัวผักหมผักซี่ ของบ้านเฮาว่าสิเด่นปลูกเองแล้วก็ขายเองครับอาหารบ้านเฮาปลอดสารแล้ววะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อีพอข่อยได้หยังมาขายเนาะมื้อนี้ หน่อไม้บ่ หน่อไม้ผักกะแยงบ่หั่น จังว่าผมว่าคือได้แนวเสียบกันหลายแนวแท้วะ <laughs> โอ้ยมันคัก วันนี้กำลังซื้อของอยู่
มาแต่โนซู บดอะเด็ก
เบิดเงินละอยากได้ตะกะแตนแล้ววะ เมื่อนี้ละเมื่อนี้ละคันถือรางวัลที่หนึ่งสิมาซื้อแจกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ละเนาะแม่เนาะ สิมาซื้อแจกแล้วมื้อนี้คันถือรางวัลที่หนึ่ง อากาศก็หนาวๆครับพอดีเลาะละไปสิบหกองศา ลักมานี่ลักเธอมานี่ พ่อเราบอกปลาหนึ่งเฮา ไดโนเสาร์ก็มีอยู่นะบอก ยี่พ่อขอไปใส่ โอ้อยู่คนละลี เสือพริก สุดยอดหลายพี่น้องนี่ล่ะสีสันบ้านเฮาครับก็สิอ้วนอัวจักหน่อยหนึ่งครับเสียงนั่นเสียงนี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้า เขียดเต้นก็มี มีฮอดเขียด มาเบิ่งของปลาพ่อแม่ขายอีกแล้วบ่นี่ หนาวอยู่บ่มื้อนี้ สิบหกองศา บ่ปานใดเนาะ หมากลำไยหมากเขือ นี่มื้อนี้ได้ฮอดปลากระทันมาขายตัวนี้ บ่ แม่ร่อนในบักท่านใช้มาขายเนาะ
โอ้ยมึงท่านสามรถสี่รถได้มึงท่านสี่รถ
จะเป็นเพิ่นเอาหลายกว่าหมู่
ร้อยสองร้อยร้อยเดียว
บักท่านสี่รถแล้ววะ
สามรถนี่มันสิบ่แซ่บปานไหนต้องสี่รถเลย
สี่รถ มันต้องเกินแม่ค่า คักแน่ มันต้องเกินหมู่ ปลาเอือบแล้วครับปลาเอือบปลาแซ่บปลาน้ำโขงนะพี่น้องตอนนี้เพิ่นจะเอือบแล้วอยากได้ปลาสดก็มีเด้อทางพี่ อีพ่อ ปลาอีหยังตัวใหญ่ๆนี่พ่อ ปลาหยังปลาปลาบึกบ่
ปลายังครับเนี่ย นี่ใหญ่นี่ไหม
ซื้อบักท่านซอยแม่แล้วเนี่ย เอาให้แน่บักท่านนั่น จักบาท ที่ซื้อซอย ไปไปซื้อซอยแม่แล้วเนาะ ปลาย่อนปลาบึกปลาปลาปากบ่พี่น้อง ปลาปากกับปลาโจกมันจะคือๆกันนะผมเบิ่ง สับสนระหว่างปลาโจกกับปลาปากนี่นะคล้ายๆกัน ซื้อบักท่านซอยเรา แล้วว่าแซ่บแซ่บแซ่บก็เลยสิซื้อซอย
สามสิบบาท
สามสิบบาทนี่ผู้จ่ายเงินกับผู้ถืออยู่นี่ <laughs> ห่อหน้าห่อตาครับแม่บ้านมื้อนี้หนาว เขียดผู้ใดเนาะมาไต่มาโดดเด่นอยู่นี่เนาะ อีแม่ขายหยังอีแม่ กำละสิบบาท ซื้อซอยอีแม่แล้วเนี่ย สิบบาท มัดใหญ่ๆผักซี่ ซื้อเมื่อออมซื้อเมื่อกินกับขนมจีนก็แซ่บครับกินกับข้าวปุ้นบ้านเฮานะ ปลูกเองบ่อีแม่
ปลูกเอง
แต่ว่าผมเหมือนผ่านมาทางนี้นะผมเห็นเพิ่นปลูกน้ำข้างบ้านข้างเฮือนเนาะ
หัวขัวอันหัวพะไลหั่นน่ะมันงาม
อืมนี่บ่
หัวขัวกันเฮือนทางตะเบนหั่น
ผมก็ผ่านมาทางนี้ว่างั้นเพิ่นปลูกหลาย
หัวละสี่สิบของยายเลยอยู่หัวขัวหั่น
ๆบ่หลายๆน่ะบ่ข้างเฮือนน่ะ
จังว่าเขาเจ้ามาเอามันกลับบ้านเนาะอยู่เฮือนมันขาย้กับเฮือน
โอ ดอกกะหล่ำยายเราปลูกเอง
สี่สิบ
สี่สิบบาท
มันหนักแต่ได้
แม่นอยู่ครับมันหัวใหญ่
ยาสูบฝันง่ายบ่ได้ฝันง่ายหรอกยาคู
เอาบ่ ส่วนมากเพิ่นสิปลูกเองเดี๋ยวนี้นี่ก็ปลูกเองแล้ว นี่แต่ผักครับทั้งนี้ก็ปลูกเอง ผมบ่ได้มาหลายศุกร์เติบเลยเด้หลายนัดแล้วครับบ่ได้พาเขามาทางนี้นะ คนยังหลายคือเก่า สำบายดีว่าหลังปีใหม่ฮะก็เห็นแล้ว มาขายบักพริกแล้ว
ครับ
น้ำส้มเศร้าขายล่ะ
ยังครับ
มันหนาว
ครับผม
<laughs> ปลาอีหยังก็เนี่ยปลา ปลาอีหยังก็ ปลาหยังเขาเจ้าเอิ้นปลาสลิดบ่ ปลาสลิด เพิ่นห่มหยังกันเนาะโอ้มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานเด้อครับมื้อ บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งที่อยู่โพธิ์ไทรเนี่ยว่ามื้อนี้เนาะ โอ้ติโธ่ หาเราเบิ่งกับข้าวหาเราเบิ่งแนวกินพี่น้อง เฮ็ดกระด้าง มื้อนี้ปลาคอบ่ค่อยหลายปานใดปลาคอปลาช่อนนะ ปลาโคงสุกบ่ ปลาโฮงมันสุกคักล่ะ คือมีแต่หมอลำเนาะมื้อนี้เนาะหมอลำหลายหลาย จักสิฟังทางใดแม่แล้ววะ <laughs> เออจะเป็นคัก มันคนบ่ฮื้อหยังอยู่หั่น คนบ่ <laughs> โอ้ยแล้วหนาว บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเช้านี้ครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีครับทุกเช้าวันศุกร์ครับตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละตั้งแต่ตีห้าครับจนฮอดเวลาประมาณเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าพุ่นล่ะตลาดเพิ่นจังสิเริ่มไหวนะ อีแม่ข่อยมาหลีอยู่นี่คือบังแดดเนาะ
เก่าค่ะลีคือเก่า
ดอกบวบจักบาทดอกบวบ
สาวค่ะสาวอันนี้หัวหน้าท่านนั่นแหละ
เก้าบาท
สาวเดียว
สวัสดีครับพ่อ ไปใส่ไปใส่
เดี๋ยวนี้คาเฮ็ดเวียกอยู่
มื้อนี้หิวขายแล้วบ่
ค่ะหิวค่ะ
หิวขาย <laughs> ยังคือปันพูดจังสัน
ไออันนี้สองคืนค่ะเป็นแล้ว
โอ้ แหนมันแสบแม่เรา แสบก็แสบก็มูในนี่ก็สิเป็นบักพริกกันละคืนฮอดหู <laughs> เผ็ดคักเผ็ดเด้แสบครับแสบ ปาด หลายคือเก่าครับฤดูหนาวหน้าหนาวครับหาซื้อเสื้อแขนยาวส่งขายาวเด้อพี่น้อง น้ำซ่าน้ำกาแฟเบิดแล้ววะอีแม่ ยังอยู่ค่าแล้ววะ
ยังไงสิเมื่อ แล้วมาหอดเถิงมาได้ล่ะ
ปิ้งไก่ปิ้งตับก็มีเด้อ พอหลังๆเดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารครับอาหารหลายๆ ของหวานแซ่บๆกำลังตักอุ้ยคือเป็นแซ่บแต่ในถุงหั่น
แซ่บค่ะ
จักบาท
สิบบาทค่ะ
เอาลักซื้อ ซื้อลักซื้อ
ตัวนี้นะคะ
ครับ ให้บอกมาตักอ่าง แม่เราขายอย่างละสิบเอาน้ำแม่แล้วนั่น เขาเจ้าเอื้อนยังวะข้องข้องแข้งวะเออข้องแข้งอะไรนะเพื่อนน่ะ ถ้าอยากเอาอีกเธอก็เอาเด้อเขาสิกินอันนั้นล่ะ อีแม่ข่อยขายยัง จักบาทก็ อย่างละสิบ จักบาทอันนี้ สิบบ่นี่ เอาลักเสื้อนี่มาไว้แน่น้อง มะขามเปียกเปียกน้ำตา สิบบาทอีแม่แล้ววะ เอาจักอันก็เอา
นี่เนี่ยเอาไปปิ้ง
เมื่อนั้นจิ ใส่ต้มปูต้มปลากับบ่มีเอามาหอยเอาที่ละเธอเธออยากบ่ ส่วนนี้ส่วนกับข้าว กับข้าวแนวกินหลายหลาย ตักอิหยังอ่างอีกเนาะฮะเนาะ
ซอยไก่
ฮะ
ซอยไก่
ซอยไก่ ขายจังได
ยี่สิบบาท
เศร้าบาท กับข้าวแนวกินโอ้หลายครับอาหารอีสานบ้านเฮา
ยี่สิบสามสิบมีหมด
นี่ว่าเสียแนว เช้าวันนี้ผมก็สิเป็นเมนูหนึ่งปลาละไป ได้ปลาได้พักเมื่อหนึ่งเมื่อลวกละ โอ้ที่โถ คนก็ยังหลายครับช่วงสายๆ ตั๊กแตนเขียดหน่อยเขียดใหญ่ครับโอ้ขายดีแห่งอาหารธรรมศาสตร์อาหารตามฤดูกาลทางบ้านเฮา ในทั่วดินหิมโขงเนี่ยนี่ทั่วหิมโขงทั่วดิน เพิ่นปลูกหิมโขงครับทั้งนี้เริ่มเก็บผลผลิตกันแล้ว มันแก้วในทั่วดินอู้หลายคักเนาะ
พักยา
ผักนางอ่างหญ้าหิมโขงบ่
โค้งจ้าสมพรจ้า
โอ้สองค้อนครับ ย่างสาวหัวคอลอ
หัวละจักบาท ยี่สิบจ้า
หัวละเศร้าบาท
หัวละสาม
นี่ได้เขียดหน่อยเหรอ เขียดหน่อยเขียดหมูอันนี้เขียดคือกบคือตัวใหญ่แท้ กบบ่
แม่นล่ะกบ เอื้อยเครียด
กบผักหวาน บักหอยเดือ โอ้หลายแนว จากอีหยังเนี่ยบัดนี้จังมันทางไหนเนี่ย จักสิฟังทางใด อีมาลุงตุงนั่งอยู่บาด
กินท่านเด้อ
กินบักท่านเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บถุงละยี่สิบ
บักท่านสามรถสี่รถ
จ้า
ผักงามงามเด้อทางพี่ไหม
ผักก็งามเด้อพี่น้องไป
ผักกะงาม เลาะหาอันหยังก็ เห็นนางฟ้าบ่
ผักสวน
ผักเรางามงามมัดเท่าใดนี่
มาละสิบจ้า สิบบาทพี่น้อง
เอาซ่อนผักมัดละสิบบาท
จ้า
เอื้อซอยแล้ว
จ้า
ดูดูได้ทางนี่ปลูกเองขายเองเนี่ยนี่เก็บใหม่ๆสดๆ
เอง
บักท่านแถมแจวท่านนี่เพิ่นสิปลูกหลายปลูกบักท่านปลูกอัน อันนี้นะปลูกหัวปลูกสวนน่ะนะ อุ้ยจักแม่นหยังบาดนี้ คือเป็นตะมวนแต่เป็นตะอ้วนละอัวแต่ทางนี้ จนได้ดมยา <laughs> โอ้คักเนี่ย
การหุงน้ำมันว่านร้อยแปดต้องเลือกวันแล้วก็ทำพิธีให้ถูกต้อง จึงจะได้น้ำมัน
แม่ค้าขายน้ำบ่ทันละจ้า เราค่าอ้วนอัวจะกี่ฟังทางไหน <laughs> สุดยอดบรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับตลาดนัดวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทร ของกินของขายอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลปลาน้ำโขงปลาบึกใหญ่โอ้ติโถ
นี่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 
ปลารสปลาน้ำโขง ปลาย่อนปลาอีตุปลาอีกำ หลายปลา มีหอดปลาเครื่องใหญ่ ปลาเอียบก็มีเด้อปลาเอียบ
พี่ดาเอาถุงมาด้วยนะ กูว่าสิหาปลามันมีปลาผู้ซื้ออยู่บุญน้ำเมลอน
อู้ปลาเอือบ นี่แม่นหลาย อุ้ยสุดยอดเขียดครับ เขียดโม่เขียดไส้เขียดน้อย โอ้มีแต่เขียดเด้นี่พี่น้องเต็มอัญญะอยู่นี่แม่นเบิดครับในถุงกับแม่นนี่ ผาด่างเงียงนี่กับแม่น หนังเข้ม มะขามหวานทั้ง สามพัน โบกก็ออกคือกัน สุดยอดบรรยากาศตลาดบ้านเฮาพอได้เลาะพอได้เบิ่งครับของกินกับข้าวแนวกินมี เกือบสุอย่างสุแนวครับโดยเฉพาะปลาน้ำโขงครับโซนทั้งอำเภอโพธิ์ไทรนะปลาน้ำโขงก็หลาย อืม ผักกระเดากับลาบสินแล้ววะ
เออผักกะเหลากินกับลาบซีนนะพี่น้องเด้อห้าบาทเนี่ยไปต่อย
<laughs> ห้าบาทโอ้ย ปฏิโท ผักกระเดาห้าบาท